จะเป็นหลังคาที่ปิดช่องโหว่นะครับระหว่างตัวอาคาร ต้องบอกว่าตัวอาคารเนี่ยเขาจะมีคานเนี่ยยื่นมาตรงนี้ให้ แล้วก็จะมีคานตรงนี้ยื่นมาให้ ซึ่งตรงนี้มันจะโหว่ตรงกลาง พอมันโหว่ตรงกลางเสร็จเนี่ยน้ำก็จะลงบริเวณนี้พอน้ำลงบริเวณนี้เนี่ยท่านเจ้าของบ้านก็จึงอยากจะปิดช่องตรงนี้ ซึ่งโครงหลังคาของเขาเนี่ยเกาะกับตัวบ้านเลย ทีนี้บางคนก็อาจจะกลัวว่าแล้วแบบนี้บ้านจะทรุดไหมนะครับในการทำหลังคาแบบนี้ หรือมันจะวัสดุมันจะทนแค่ไหนยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านธนาฮาบิแทตกรุ๊ปปิ่นเกล้าสิรินธรหลังนี้เลย หลังนี้นะครับมาถ่ายไปแล้ว1คลิปนะจะเป็นคลิปหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับซึ่งเป็นหลังคาไวนิลทองเรียบนะเป็นหลังคาทรงตัว L แบบนี้เลยนะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็วัสดุที่เราเลือกใช้เนี่ยเราก็ใช้เป็นอย่างดีทั้งหมดเลยแม้กระทั่งเหล็กหรือสีต่างๆนะครับเราก็จะเลือกใช้เป็นอย่างดีทั้งหมดเลยนะครับและต่อมานะครับต้องบอกว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็มีงานเพิ่มเติมนะต้องบอกทีแรกเนี่ยจะมีเฉพาะหลังคาหน้าบ้านแล้วก็ห้องครัวใช่ไหมแต่พอเห็นแล้วว่าเราทำดีถูกใจตอนนี้ก็มีเพิ่มเติมมาถึง2ชิ้นด้วยกันนะครับนั่นก็คือหลังคาข้างบ้านแล้วก็ในส่วนเชื่อมต่อกับเพื่อนบ้านนะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นบ้านแฝดแล้วจะต้องมีจุดเชื่อมต่อเชื่อมกันนะครับทางโครงการเนี่ยเขาก็ใช้คานในการเชื่อมต่อแต่ว่าคานเนี่ยวิ่งไปคู่กันใช่ไหมแต่ทีนี้ระหว่างคู่เนี่ยไม่มีอะไรปิดด้านบนก็จึงต้องใช้แผ่นหลังคาโพลีตันเนี่ยในการปิดดังนั้นเนี่ยจึงมีงานเพิ่มให้กับทางบริษัทก็คือ2ชิ้นก็คือด้านข้างฝั่งนี้1ชิ้นแล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้อีก1ชิ้นนะครับวันนี้ผมจะพามาดูทั้ง2ชิ้นนี้มาดูว่าปัญหาและอุปสรรคในการทำเนี่ยคืออะไรแล้วก็ข้อดีของหลังคาแบบนี้คืออะไรตามมาดูนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นประตูทางเข้าของตัวบ้านของคุณลูกค้านะครับเมื่อเดินเข้ามาแล้วคุณผู้ชมใต้ล่างตรงนี้จะเป็นหลังคาไวนิลซึ่งหลังคาไวนิลเนี่ยจะเป็นงานต่อเติมออกจากตัวบ้านไปนะครับซึ่งตรงนี้ส่วนมากเขาจะทำเป็นที่จอดรถแล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของตัว L ตัว L ตรงนี้จะเป็นลักษณะของ terrace นะครับเพื่อที่จะบังแดดบังฝนไม่ให้สาดเข้าไปที่ประตูของตัวบ้านนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยชอบแบบเต็มๆเลยก็ทำหลังคาเต็มๆไปได้เลยเต็มๆตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นนะครับแต่มันจะมีข้อดีและข้อเสียนะครับผมอธิบายแบบสั้นๆแล้วกันถ้าเป็นหลังคาตัว L แบบนี้คุณผู้ชมข้อดีของเขาก็คือเราสามารถปลูกต้นไม้ตรงนี้ได้นะครับต้นไม้ตรงนี้ปลูกได้งามเลย หน้าบ้านตรงนี้มันก็จะดูรู้สึกว่าเขียวๆนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบต้นไม้นะครับต้องมาเนี่ยต้องมาตัดต้องมาอะไรเห็นไหมฮะมันก็จะยาวยาวก็ยาวไม่เท่ากันคุณผู้ชมนี่ขออนุญาตดึงนิดนึงเพราะเดี๋ยวก็ต้องตัดแล้วตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูแลเขานะครับในการดูแลก็ต้องมีรดน้ำพรวนดินนะครับแล้วก็ต้องให้แสงแดดมาด้วยตรงนี้ก็ เหมาะกับคนที่ชอบทำสวน แต่ถ้าใครบอกไม่ชอบเลยนะครับ อยากจะนั่งทานหมูกระทะ อยากนั่งทานข้าวหน้าบ้าน ก็แนะนำว่าตรงนี้ก็เทพื้นปูกระเบื้องก็ได้ หรือทำเป็นพื้นไม้เทียมเอาไว้เดินก็ได้นะครับ แล้วก็ทำหลังคามาถึงรั้วก็คือเสมอกันเลย ทั้งโรงจอดรถทั้งหน้าบ้าน ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำทำเต็มจบกว่า แต่การทำเต็มเนี่ยปัญหาก็คือคุณก็ไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับ การทำหลังคาสั้นๆ แบบนี้เป็นตัว L ปัญหาอย่างนึงคือแดดเนี่ยมันอาจจะส่องเข้ามาในตัวบ้านได้นะครับ ตรงนี้เพราะกันสาดมันยื่นไม่ค่อยเยอะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ บางคนก็แก้ปัญหาแดดส่องด้วยการติดผ้าม่าน ติดฟิล์ม ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่หลักๆก็คือวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูหลังคาที่เราเพิ่มงานนะครับ ซึ่งเป็นงานหลังคาในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เดินไปไม่ไกลอยากจะพามาดูก่อน คือจะเป็นหลังคาที่เป็นปิดช่องโหว่นะครับ ระหว่างตัวอาคาร ต้องบอกว่าตัวอาคารเนี่ยเขาจะมีคานเนี่ยยื่นมาตรงนี้ให้ แล้วก็จะมีคานตรงนี้ยื่นมาให้ ซึ่งตรงนี้มันจะโหว่ตรงกลาง พอมันโหว่ตรงกลางเสร็จเนี่ยน้ำก็จะลงบริเวณนี้พอน้ำลงบริเวณนี้เนี่ยท่านเจ้าของบ้านก็จึงอยากจะปิดช่องตรงนี้ เราก็จึงแนะนำว่าถ้าอยากจะปิดช่องและอยากให้แสงมันเข้า ก็แนะนำเป็นแผ่นโพลีชีทตันหรือที่มองกันเห็นคล้ายๆกับแผ่นกระจกนะครับ เป็นหลังคาคล้ายๆกับกระจก แต่ไม่ใช่กระจก จะเป็นโพลีตันจะเป็นพลาสติก ซึ่งจะมีความเหนียวมีความแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันใสสามารถมองทะลุขึ้นไปด้านบนได้เลย เวลามองขึ้นไปนะ ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันคลีนสายตามาก แล้วรู้สึกว่ามันไม่อึดอัด แล้วมันก็โปร่งโล่งสบายนะครับ แล้วก็เห็นหยดน้ำนะคุณเห็นเม็ดน้ำไหมตรงนี้เนี่ยมันก็จะให้ feeling แบบธรรมชาติธรรมชาติ แบบมีหยดน้ำกระทบกับหลังคากระทบกับกระจก มันก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้มันก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ปัญหาตรงนี้ก็คือเมื่อคุณทำปิดช่องเต็มหมดแล้ว น้ำมันก็จะขังอยู่ข้างบนมันจะอุ้มน้ำนะครับ เราจึงจะเป็นจะต้องทำรางน้ำเสริมคุณผู้ชมนี่เลย อันนี้คือรางน้ำเราก็ทำรางน้ำตรงนี้ แล้วก็ทำท่อระบายน้ำลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งรางน้ำตรงนี้เนี่ยจะเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ เราเลือกใช้เป็นรางน้ำสแตนเลสอย่างเดียวเลย เพื่อที่จะนะครับให้มันเกิดความคงทนแล้วก็การใช้งานได้ระยะยาวมากขึ้นนะครับ ผมแนะนำนะครับรางน้ำปัจจุบันเนี่ยเราใช้แต่สแตนเลสทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะไม่เปลี่ยนไปอย่างอื่น ยกตัวอย่างเช่นไวนิลถามว่าดีไหมมันก็ดี แต่มันไม่สามารถพับเข้ากับหน้าเหล็กได้ อันนี้ก็คือถ้าเป็นสแตนเลสมันสามารถสั่งพับพิเศษให้เข้ากับหน้าเหล็กได้เลย ตรงนี้คือข้อดีของเขา แล้วก็สแตนเลสก็ดีกว่าสังกะสี แล้วก็ดีกว่าอลูมิเนียมด้วยนะครับ แนะนำนะ ทีนี้ในส่วนของท่อระบายน้ำเราใช้เป็นท่อ PVC นะครับ ท่อระบายน้ำอันนี้สังเกตไหมเราเลือกใช้ทาสีเดียวกับผนังของตัวบ้านเลย อันนี้คือผนังสีครีมนะ พอเลื่อนลงมาด้านล่างคุณผู้ชมนี่ แล้วก็ยังเลือกใช้สีเทาเนี่ยนะ มันเข้ากับแผงของตัวบ้านเลยนะครับ เราก็ดูแลใส่ใจรายละเอียดให้เยอะแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำหลังคาโปร่งๆแบบนี้ เราก็รับทำนะครับ และโปร่งๆแบบนี้ยังมีจุดหนึ่งก็คือด้านนู้นเลยนะครับ จะเป็นหลังคากันสาดขนาดใหญ่ ซึ่งโครงหลังคาของเขาเนี่ยเกาะกับตัวบ้านเลย ทีนี้บางคนก็อาจจะกลัวว่าแล้วแบบนี้บ้านจะทรุดไหมนะครับในการทำหลังคาแบบนี้ หรือมันจะวัสดุมันจะทนแค่ไหนยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับ ด้านหลังของผมตรงนี้เนี่ยก็คือหลังคากันสาดที่ผมเกริ่นไปนี่แหละนะครับ ซึ่งจะมีความยาวตั้งแต่ที่ผมยืนเนี่ยไปถึงหลังบ้านเนี่ยประมาณ 8 เมตรได้นะครับ ยาวมากๆคุณผู้ชม หลังคาตรงนี้เนี่ยความลึกของหลังคาหรือที่ยื่นออกจากตัวบ้านเนี่ยมันยื่นได้มากน้อยแค่ไหน ผมขออธิบายแบบนี้นะครับ ในการยื่นออกจากตัวบ้านเราต้องวัดผนังที่ลึกสุดก่อน หรือที่โครงหลังคาไปเกาะเนี่ยยื่นออกมาตรงนี้เนี่ยผมให้ความลึกนะครับหรือความยาวเนี่ยที่ไม่เกิน 2 เมตรนะครับ โดยใช้ลักษณะในการค้ำยันหรือการติดตั้งเนี่ยก็คือเป็นแขนค้ำแบบนี้แหละ ผมจะให้ที่ไม่เกิน 2 เมตร เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้ามันเกินไป 2 เมตรเนี่ยลักษณะของการรับน้ำหนักของแขนค้ำแผงแบบนี้นะครับที่เรายึดกันเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนะครับ เวลาคนขึ้นไปมุงแผ่นหรือขึ้นไป service หลังคาเนี่ยก็ไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ มันก็รู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถรับน้ำหนักคนได้ ดังนั้นเนี่ยความแข็งแรงก็จะน้อยลง ดังนั้นผมให้ความยื่นออกจากตัวบ้านมาเนี่ยอย่าไปเกิน 2 เมตรเลย ลักษณะของโครงหลังคาแบบนี้นะครับ แล้วก็โครงหลังคาแบบนี้เนี่ยถ้าเรายื่นออกจากตัวบ้านมาแล้วเนี่ยมันจะดึงตัวบ้านไหมมันจะทรุดไหมตัวบ้านจะเกิดปัญหาไหมต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงหลังคาแบบนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบแบบต่อตารางเมตรนะครับน้ำหนักเนี่ยเบากว่าคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ก็คือตัวคอยล์ร้อนของแอร์ที่มีพัดลมนะที่เขาติดกันข้างนอกบ้านเนี่ยเขาก็จะยึดเกาะผนังใช่ไหมอันนั้นเนี่ยถ้าวัดต่อพื้นที่แล้วเนี่ยคอมเพรสเซอร์แอร์หนักกว่านะครับตรงนี้เนี่ยเบากว่าเยอะ แต่ลักษณะของเบากว่าเนี่ยลักษณะต่อตารางเมตรของเขาคือจะยาวกว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ไงพอยาวกว่าเนี่ยเราก็ต้องคำนวณดีๆว่าในการรับน้ำหนักเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักที่เกาะกับตัวบ้านเนี่ยยึดตัวของมันเองเนี่ยได้ไหมอันนี้คือสำคัญที่สุด แต่ถามว่า หลังคาอันนี้มันจะทำให้ผนังตรงนี้ผนังทั้งแถบที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันจะทรุดลงมาไหมมันจะพังลงไหมต้องบอกว่าไม่พังอย่างแน่นอนคุณผู้ชมยังไงก็ไม่พังนะครับ ยิ่งเป็นบ้านที่หล่อด้วยผนัง Precast นะผนัง Precast คือเป็นผนังสำเร็จรูปนะครับยิ่งแข็งแรงเลย Precast เนี่ยแข็งแรงมากๆผมบอกให้เลยคุณจะไปเจาะไปตัดไปทำเป็นช่องประตูทำอะไรเนี่ยโอ้โหทำยากมากดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น Precast คือตัดไปเลยหายห่วงแต่ถ้าเป็นอิฐมวลเบาล่ะก่อด้วยอิฐมวลเบาตรงนี้แหละต้องคิดให้ดีแล้วอิฐมวลเบาเนี่ยมันจะเกิดปัญหาได้เมื่อคุณไปเจาะมันเยอะๆๆๆเนี่ยอิฐมวลเบาเนี่ยมันก็จะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีความแข็งแรงที่จะพอที่จะยึดกับผุได้ถี่ๆดังนั้นเนี่ยอิฐมวลเบาสามารถยึดได้ไหมยึดได้แต่แขนค้ำแผงเนี่ยหรือไอ้รอยพุกที่จะต้องเจาะเข้าไปกับตัวบ้านเนี่ยนะครับที่เป็นผนังอิฐมวลเบาเนี่ยจะต้องมีระยะห่างกันนะครับระยะห่างกันตรงนี้ก็คือผมจะทำการวางหูช้างเนี่ยระยะห่างกันอยู่ที่ประมาณสัก90เซนติเมตรโดยประมาณนะตรงนี้เนี่ยถ้าไปแบบติดกันเลย5ตัวตัวละ10เซน รับน้ำหนักไม่ดีเพราะว่าอิฐมวลเบามันก็จะ กลวงนะครับไปเจาะมันมากนะดังนั้นเนี่ยก็จะมีระยะห่างของหูช้างหรือพุเนี่ยที่เรายิงกับตัวบ้านเนี่ยระยะห่างกันตามที่ผมบอกเลยที่สำคัญก็คือ ในส่วนของแขนค้ำเนี่ยแขนค้ำแผงตรงนี้เนี่ยเราก็ยังใช้แขนค้ำที่มีลักษณะการรับน้ำหนักมากกว่าปกตินะครับแขนค้ำแผงประเภทนี้นะครับเราจะใช้หน้าเหล็กเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับหน้าเหล็กที่เราใช้ก็คือจะเป็นหน้าเหล็ก4x2นะครับ2เส้นข้างนอกแล้วก็นิ้วคูณนิ้ว2เส้นข้างในนะครับในการรับน้ำหนักตรงนี้จะรับน้ำหนักได้มากกว่าแขนค้ำที่เป็นเหล็กเส้นเดียวนะซึ่งตรงนี้ เราก็ทำการค้ำตรงกลางให้กับท่านเจ้าของบ้านด้วยนะครับตรงนี้ต้องเพิ่มนะถ้าเอาแค่ซ้ายขวาอย่างเดียวเนี่ยด้วยระยะประมาณ 7-8 เมตรเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงนะครับดังนั้นแขนค้ำตรงนี้นะครับในการเพิ่มคุณผู้ชมสังเกตไหมตรงนี้เราเพิ่มตรงกลางให้นะครับแต่ตรงกลางเนี่ย ปัญหาของเขาคือถ้าจะเอาลักษณะความสูงของแขนค้ำนะครับเท่ากันมันจะต้องค้ำกับประตูกระจกซึ่งมันทำไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องดัดแปลงอย่างที่ผมบอกมันมีปัญหาและอุปสรรคหน้างานเราก็ต้องแนะนำให้ท่านเจ้าของบ้านทราบว่าแขนค้ำตรงกลาง1จะเป็นต้องใส่นะครับอันนี้คือความจำเป็นที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เราอยากให้ใส่เพราะว่ามันจะเพิ่มความแข็งแรง2แขนค้ำตรงนี้ถ้าใส่ตรงกลางแล้วมันไม่สามารถติดตั้งตรงกระจกได้นะดังนั้นในการติดตั้งเราขออนุญาตเหนือประตูกระจกแล้วก็ติดตั้งบนคอนกรีตข้างบนนะครับทีนี้ระยะของแขนค้ำเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันถามว่ามันสวยงามไหมในมุมมองของผมนะผมว่ามันคือศิลปะนะมันคืออาร์ตเลยนะครับขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันบางคนบอกว่าชอบให้มันเท่ากันทั้งหมดแต่เจออุปสรรคแบบนี้คุณก็ต้องยอมรับและเข้าใจนะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับโอเคหลังคาอันนี้นะครับผมขอพูดต่อแล้วกัน บางคนเนี่ยอาจจะกลัวเรื่องของการใช้งานที่มันไม่มีความคงทนเนี่ยปัญหาคือตรงนี้เนี่ยมันจะผุไหมมันจะรั่วไหมมันจะแตกลายงาไหมนะครับโพลีชีทตันตรงนี้มีการใช้งานมาแล้วนะครับที่ผมทำให้ลูกค้าเนี่ยถ้าย้อนไปน่าจะนานสุดก็น่าจะประมาณ6ปีที่แล้วนะตรงนี้ยังไม่มีการแตกลายงาหรือแตกร้าวหรือยังไงเลยไม่มีนะครับมีแต่คราบสกปรกที่ท่านเจ้าของบ้านไม่ยอมล้างอันนั้นก็คือบ้านผมเองนี่แหละนะครับก็ใช้อยู่นะครับซึ่งผ่านไปประมาณสัก6ปีแล้วก็ยัง คงทนแล้วก็ยังไม่แตกลายงาแต่ถามว่ามันมีคราบสกปรกไหมเวลาฝนตกแล้วฝนก็เขาก็จะพาพวกคราบฝุ่นคราบอะไรพอฝุ่นมาเยอะมันก็จะเกาะตัวรวมกันมันก็จะเป็นคราบคล้ายๆกับเปื้อนคล้ายๆโคลนอ่ะ ถามว่าทำความสะอาดยังไงจริงๆแล้วเนี่ยก็แค่เอาน้ำไปฉีดมันนะครับหรือเอาที่เช็ดกระจกอ่ะแปรงลูกยางอ่ะถูก็ออกแล้วนะครับหรือถ้าจะง่ายกว่านั้นคือถ้าไม่มีเลยคือไม้ถูพื้นแต่ระวังนะถูไปถูมาอย่าให้ของมีคมไปขูดนะเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับส่วนนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับหลังคาตรงนี้นะครับจะมีหนึ่งเลยคือความหนามีหลายแบบนะครับความหนาเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ2มิลนะครับ4มิล6มิลผมแนะนำนะครับเอาแค่2มิลก็พอแล้วในมุมมองของผมนะเพราะว่ากันสาดประเภทนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปใช้กับที่กลางแจ้งหรือที่โรงงานจ๋าจนเกินไป2มิลตรงนี้โอเคเลยบ้านผมก็2มิลนะครับแล้วก็ราคามันจะได้ไม่สูงมากด้วยถ้าคุณเอา4มิล6มิลราคาก็จะโดดขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าวัสดุเนี่ยเราซื้อมาจากโรงงานโรงงานเขาก็บวกมาแล้วนะในส่วนของตรงนี้ยังมีหลายสีด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยที่เราเลือกใช้ประจำเลยก็คือสีแบบนี้แหละเขาเรียกว่าสีชาทองนะครับสีชาทองเนี่ยนิยมกันมากๆซึ่งบ้านผมเองก็ใช้สีนี้เหมือนกันนะครับแต่ลูกค้าบางท่านก็ชอบสีเทาชอบสีเขียวชอบสีแบบใสๆก็มีหรือสีเป็นมุกก็มีนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบละกันในการติดตั้งตรงนี้นะครับโครงสร้างเนี่ยเราจะใช้แปรคู่เหมือนกันสังเกตไหมในแต่ละงานเนี่ยเราใช้แปรคู่วิ่งคู่กันยาวมาเลยนะครับ ซึ่งแปคู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะการดีไซน์ที่เรา ออกแบบแล้วก็ให้มันเข้ากับงานหลังคานะบางทีแปเดี่ยวเฉยๆเนี่ยมันก็จะดูแบบด้านๆจนเกินไปก็ใช้เป็นแปคู่แล้วแปคู่ตรงนี้เนี่ยเรายังจะต้องทำเป็นลักษณะโครงพิเศษนะถ้าเป็นโครงหลังคาที่เป็นโพลีตันแบบนี้นะครับจะเป็นจะต้องเอาแปเนี่ยนะครับตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็สอดระหว่างร่องจันทันแล้วก็จันทันต้องมีระยะห่างกันนะครับตามระยะสเปคของแผ่นด้วยถ้าระยะห่างกันเยอะเกินไปนะครับก็ไม่สามารถติดตั้งแผ่นนี้ได้นะครับอย่างตรงนี้นะครับระยะห่างกันอยู่ที่ประมาณสัก50เซนติเมตรได้โดยประมาณนะที่ผมมองนะครับก็สามารถติดตั้งแผ่นได้ซึ่งแผ่นพวกนี้เนี่ยจะต้องบังคับด้วยระยะห่างของจันทันด้วยนะครับดังนั้นโครงสร้างประเภทนี้จะใช้เหล็กเยอะกว่าแล้วก็ราคาจะสูงกว่าแผ่นปกติทั่วไปนะครับใครชอบก็ลงทุนนิดนึงนะลักษณะของการติดตั้งดาวไลท์นะครับเราใช้เป็นไฟกล่องเหมือนเดิมแล้วก็เดินเป็นท่อกลมขาวนะครับท่อกลมขาวเราก็จะเดินแบบนี้ซึ่งเราจะทำสวิตช์แยกปิดเปิดเลยนะใครอยากเปิดตรงนี้นะครับก็เราจะมีหน้ากากกันน้ำมาให้นะครับแล้วก็กดเปิดติดนะเปิดเปิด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 ปิดนะครับแล้วก็กันน้ำปึ๊บจบเลย ท่อตรงนี้เราจ้ำมาใหม่เราจ้ำจากสวิตช์ไฟในตัวบ้านเลยจ้ำมาใหม่นะครับแล้วก็เดินท่อกลมขาวจะมีตัวแยกด้วยนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ใส่ connector ด้วยเนาะแล้วก็มีท่อเฟกข้องอข้อต่ออะไรพวกนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับก็เป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้าง modern ด้วยนะครับและสิ่งสุดท้ายนะครับที่จะพูดกันก็คือเป็นลักษณะของรางน้ำสแตนเลสนะซึ่งรางน้ำสแตนเลสตรงนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเป็นรางน้ำที่มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่ารางน้ำประเภทอื่นนะดังนั้นใครที่อยากจะใช้รางน้ำก็แนะนำเป็นรางน้ำสแตนเลสก็ได้นะครับแล้วใครที่ไม่ชอบสีสแตนเลสเราสามารถทาสีดำด้านทับรางน้ำให้ได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะสวยงามไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับหลังคาตรงนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปแวบๆดูห้องครัวนะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของคลิปสุดท้ายที่ผมจะถ่ายนะครับไปดูกันว่าห้องครัวเนี่ยเป็นยังไงสวยแค่ไหนตามมาดูครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวหลังบ้านคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ต้องบอกให้เลยว่าเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่ผมชอบมากๆนะครับ โดยเฉพาะหน้าบาน หน้าบานนี้ก็จะเป็นหน้าบานไม้เลย ผมเดาน่าจะเป็นไม้เทียมเนี่ยที่สามารถโดนน้ำได้นะ อันนี้ผมเดานะครับ เพราะว่าจากที่ผมจับแล้วเนี่ยน่าจะเป็นไม้เทียมเนาะ แล้วก็ดีไซน์สวยงามมากๆท่านเจ้าของบ้านเลือกนะครับกระเบื้องแล้วก็เลือกหน้าบานเนี่ยได้ match แล้วก็ดีจริง ๆ เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจหมู่บ้านธนาบิแทตกรุ๊ปนะครับปิ่นเกล้าสิรินธรก็สามารถมาดูได้ โครงการเขาเพิ่งเปิดขายเองนะครับ แล้วก็หลังนี้ก็เป็นหลังแรกๆนะครับที่เราได้งานนะครับ แล้วก็ในโครงการก็ยังไม่ค่อยมีหลังไหนที่ต่อเติมเลย ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับหมู่บ้านนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามห้องครัวสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมสวยงามมากๆนะครับ และพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไป ใครอยากต่อเติม add ไลน์ใต้คลิป หรือโทรที่เบอร์ 0881044888 นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ